อ่าน Fund Fact Sheet เพื่อเข้าใจกองทุน Fund Fact Sheet หรือหนังสือชี้ชวนของกองทุนรวมนะคะ ซึ่งถ้าเราจะซื้อกองทุนรวมหรือลงทุนในกองทุนรวมกองใดกองหนึ่งเนี่ย อย่างน้อยเราก็ควรอ่านหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญของกองทุนนะคะ เดี๋ยวเราลองไปค่อยๆไล่ดูกันค่ะว่าในส่วนสรุปข้อมูลสำคัญที่มีอยู่เจ็ดหัวข้อใหญ่แบบที่เราเห็นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ฝากช่อง YouTube Channel ดอกเตอร์ตุ้ยด้วยนะคะ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางเพจที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้นและกองทุนรวมแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริงค่ะ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยค่ะ หัวข้อแรกคุณกำลังจะลงทุนอะไร ในหัวข้อนี้นะคะ เขาก็จะบอกนโยบายการลงทุนของกองทุนรวมนั่นเอง เช่น กองทุนรวมหุ้นเนี่ยก็จะลงทุนในหุ้น หรือกองทุนรวมตราสารหนี้ หรือเป็นกองทุนที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือเป็นกองทุนที่ลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมนะคะ แล้วก็โดยทั่วไปเนี่ยก็จะลงทุนในสัดส่วนยังไง หรือว่าเป็นกองลักษณะที่มันเป็น Active Fund หรือ Passive Fund นะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างกองทุนรวมหุ้นกองหนึ่งนะคะ อันนี้ในหัวข้อคุณกำลังจะลงทุนอะไรก็จะเห็นว่าเขาก็จะเขียนว่านโยบายการลงทุนเนี่ยก็คือลงทุนในหุ้นนะคะ ในรอบบัญชีไม่น้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุนนะคะ และกลยุทธ์การบริหารเนี่ยมุ่งหวังเพื่อให้ผลตอบแทนเคลื่อนไหวสูงกว่าดัชนีชี้วัดหรือที่เราเรียกว่าเป็น Active Management นะคะส่วนกองทุนรวมหุ้นที่เป็น Passive Management เนี่ยก็คือเป็นกองทุนรวมหุ้นที่มีนโยบายลงทุนให้ล้อไปตามดัชนีตัวชี้วัดนั้นๆนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็น Passive แต่กองที่นำมาตัวอย่างให้ดูเนี่ยเป็นกองลักษณะของ Active Fund ค่ะ หัวข้อที่สองนะคะ กองทุนรวมกองนี้เหมาะกับใคร ส่วนในส่วนของหัวข้อนี้เนี่ยก็ควรจะอ่านนะคะ เราจะได้รู้ว่า เอ้ย เราเหมาะกับการลงทุนในกองทุนนี้หรือเปล่าที่มีนโยบายการลงทุนลักษณะนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างกองทุนรวมหุ้นนะคะ เขาก็จะเขียนไว้เลยว่ากองทุนรวมเนี้ยก็จะเหมาะกับคนที่รับความผันผวนของหุ้นได้นะคะ เพราะว่าหุ้นเนี่ยก็จะมีความผันผวนค่อนข้างสูง แล้วก็ต้องเป็นผู้ลงทุนที่สามารถลงทุนได้ในระยะกลางถึงระยะยาว โดยหวังผลตอบแทนในระยะยาวนะคะ กองทุนรวมเนี้ยก็จะไม่เหมาะกับคนที่เน้นผลตอบแทนในจำนวนเงินที่แน่นอนหรือรักษาเงินต้นให้อยู่ครบนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราอ่านดูเราก็จะได้รู้ว่าเออเราเหมาะกับนโยบายกองทุนลักษณะนี้หรือเปล่า หัวข้อที่สามนะคะ คุณต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ ในหัวข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องของคำเตือนการลงทุนนะคะ แล้วก็จะมีระดับความเสี่ยงของกองทุนรวม ว่ากองทุนรวมนั้นเนี่ยมีระดับความเสี่ยงเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ในหัวข้อนี้เราจะได้รู้ว่าคำเตือนที่จะลงทุนในกองทุนรวมนั้นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ตัวอย่างนี้นะคะก็จะเป็นกองทุนรวมหุ้นต่างประเทศนะคะ ที่ลงทุนในต่างประเทศ ในหัวข้อคุณต้องระวังอะไรเป็นพิเศษเนี่ย ถ้ามีการลงทุนในต่างประเทศประเด็นหนึ่งที่เขาก็จะเขียนก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ กองทุนเนี้ยเขาก็จะเขียนไว้ว่ากองทุนไม่ได้มีการป้องกัน ความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนทั้งจำนวนนะคะ แล้วก็อาจมีการลงทุนในสัญญาซื้อขายล่วงหน้า แล้วก็อาจจะถูกกระทบจากนโยบายของต่างประเทศได้นะคะ และเนื่องจากเป็นกองทุนรวมหุ้นเนี่ยระดับความเสี่ยงก็จะอยู่ที่ระดับหกนะคะ ในหัวข้อคุณต้องระวังอะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็จะมีเขียนเรื่องระดับความเสี่ยงของกองทุนนั้นๆไว้ด้วย ความเสี่ยงของกองทุนรวมเนี่ยก็จะถูกแบ่งเป็นแปดระดับนะคะ โดยระดับที่หนึ่งเนี่ยก็เสี่ยงน้อยสุด แล้วก็เสี่ยงมากสุดก็จะเป็นระดับที่แปดนะคะ โดยสี่ระดับแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของกองทุนรวมตราสารหนี้นะคะ ส่วนระดับที่ห้าเนี่ยก็จะเป็นกองทุนรวมผสมระหว่างตราสารหนี้และตราสารทุนนะคะ ส่วนระดับที่หกและเจ็ดเนี่ยจะเป็นกองทุนรวมหุ้น โดยระดับที่หกเนี่ยก็จะเป็นกองทุนรวมหุ้นทั่วๆไปที่ลงทุนในหลากหลายอุตสาหกรรมนะคะ ถ้าระดับที่เจ็ดเนี่ยก็จะเป็นกองทุนรวมหุ้นเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรม ส่วนระดับที่แปดเนี่ยก็จะเป็นระดับความเสี่ยงสูงสุด เนื่องจากมันมีความผันผวนมากสุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นกองทุนที่ลงทุนในพวกสินทรัพย์ทางเลือก เช่นพวกทองคำน้ำมันตราสารอนุพันธ์ต่างๆนะคะ หัวข้อถัดมาค่ะ หัวข้อที่สี่ สัดส่วนของประเภททรัพย์สินที่ลงทุน ตัวอย่างที่นำมาให้ดูเนี่ยเป็นกองทุนรวมหุ้น กองหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนของประเภทสินทรัพย์ที่ลงทุนเนี่ยเขาก็จะแสดงเป็นแผนภูมิวงกลม ซึ่งในตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะเขียนว่าเขาลงทุนในหุ้นกลุ่มไหนบ้างสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีแสดงสินทรัพย์ที่ลงทุนสูงสุดห้าอันดับแรกแสดงไว้ด้วยนะคะ ในเรื่องของสัดส่วนของประเภททรัพย์สินที่ลงทุน หัวข้อถัดมาค่ะ เป็นหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน ก็คือเรื่องของค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าธรรมเนียมเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสองส่วนใหญ่นะคะ ค่าธรรมเนียมส่วนแรกเนี่ยก็คือค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองทุน ค่าธรรมเนียมอันนี้เราก็จะเรียกรวมๆว่าค่าธรรมเนียม total expense ratio ก็คือค่าธรรมเนียม ที อี อาร์ นั่นเอง ค่าธรรมเนียมเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของค่าบริหารจัดการกองทุน ค่าผู้จัดการกองทุน แล้วก็จะมีพวกค่าผู้ดูแลผลประโยชน์ ค่านายทะเบียน ค่าเอกสารต่างๆ ค่าโฆษณานะคะ ก็จะรวมๆอยู่ในนี้ ซึ่งเขาจะเขียนเป็น เปอร์เซ็นต์ต่อปีนะคะ แต่ว่าเขาก็จะนำมาหักเฉลี่ยเป็นรายวัน ก็ค่อยๆหักไปเฉลี่ยเป็นรายวันไปนั่นเองนะคะ ค่าธรรมเนียมตรงนี้จะมีผลต่อผลตอบแทนที่เราจะได้รับจากกองทุนรวมนะคะ เพราะฉะนั้นสนใจค่าธรรมเนียมนี้ด้วย ค่าธรรมเนียมในส่วนที่สองจะเป็นค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วยลงทุนโดยตรง ค่าธรรมเนียมเนี้ยก็คือจะเป็นพวกค่าธรรมเนียมการขาย ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนนะคะ ซึ่งตรงนี้เขาก็จะเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อมูลค่าเงินลงทุนนั่นเอง หัวข้อถัดมาค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของผลการดำเนินงาน ตรงนี้ก็จะแสดงผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของกองทุนนะคะ แล้วเขาก็จะมีตัวเทียบหรือตัวดัชนีชี้วัดให้เราดูเทียบกับผลตอบแทนที่กองทุนทำได้ด้วย แล้วก็มีให้เทียบกับกลุ่มหรือที่เราเรียกว่าเป็น peer group performance ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างกองทุนรวมหุ้นกองหนึ่งนะคะ ให้ดู ก็คือเขาก็จะเขียนว่าผลตอบแทนที่เขาทำได้ สาม เดือน หก เดือน หนึ่ง ปีเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งระยะเวลา สาม เดือน หก เดือนเนี่ยก็คือจะเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อช่วงเวลานั้นๆนะคะ ส่วน หนึ่ง ปี สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีนั่นเอง ซึ่งอันนี้เราก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีเทียบกับ benchmark ด้วย แล้วก็มีเขียนเป็นเรื่องของ peer group performance ก็จะเป็น percentile นะคะ ในตัว peer group performance เนี่ยเขาก็จะเทียบกับกลุ่ม equity general นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นกองทุนรวมหุ้นกองหนึ่งนะคะ ก็เทียบกับกลุ่มก็คืออยู่ในกลุ่ม equity general นั่นเอง โดยที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไทเนี่ยก็จะเป็นค่ากึ่งกลางของข้อมูลนะคะ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ไทแรกเนี่ยก็จะเป็น top ของกลุ่มนะคะ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไทถัดมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไทถัดมา เจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้นท้ายของกลุ่มก็คือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไทไปนะคะ อันนี้เขาก็จะมีข้อมูลลักษณะนี้ให้เราดู เวลาที่เราดูเรื่องของผลตอบแทนเลยเนี่ย อย่าลืมดูเรื่องของความผันผวน หรือที่เราเรียกว่าค่า เอส ดี ด้วยนะคะ เพราะว่าค่า เอส ดี ถ้ามันมีความผันผวนหรือมีความเบี่ยงเบนของข้อมูลมากเนี่ย ค่า เอส ดี ก็จะกว้างนั่นเอง หัวข้อสุดท้ายค่ะ ก็คือหัวข้อเรื่องของข้อมูลอื่นๆ หัวข้อนี้มีข้อมูลอะไรให้เราอ่านบ้าง หัวข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของนโยบายการจ่ายปันผลว่ามีนโยบายในการจ่ายปันผลหรือเปล่า ผู้ดูแลผลประโยชน์เป็นใคร แล้วก็กองทุนเนี้ยจัดตั้งกองทุนตั้งแต่เมื่อไหร่ รายชื่อผู้จัดการกองทุน วันเวลาที่สามารถซื้อขายกองกองทุนนั้นๆได้ หรือการซื้อขายกองทุนขั้นต่ำเนี่ยกำหนดไว้ว่าต้องเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มันก็จะมีว่าถ้าเราขายหน่วยลงทุนเนี่ยเราจะได้รับเงินคืนเมื่อไหร่เป็น T บวกหนึ่ง T บวกสอง T บวกสาม T บวกสี่ ก็จะเขียนไว้ตรงนี้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญเนี่ยควรต้องอ่านก่อนที่เราจะลงทุนในกองทุนรวมนั้นๆนะคะ อย่าแค่ฟังคนอื่นบอกว่าเอ้ยกองทุนนี้ดีก็ซื้อเลย โดยที่ไม่ได้อ่านหนังสือชี้ชวนเลย เพราะว่ามันมีรายละเอียดต่างๆที่เล่ามานะคะ ที่เราต้องรู้ก่อนที่เราจะลงทุนอยู่ในนั้นด้วย ถ้าใครสนใจเรื่องของการลงทุนในกองทุนรวมเนี่ย ก็ทางเพจก็มี E-book ก้าวสู่เป้าหมายด้วยกองทุนรวมนะคะ ที่จะอธิบายเรื่องราวรายละเอียดต่างๆของกองทุนรวม และวิธีการเลือกกองทุนรวมลักษณะต่างๆ ให้เหมาะกับแผนการเงินของเรานะคะ ตั้งแต่เรื่องของกองทุนรวมตลาดเงิน กองตราสารหนี้ กองทุนรวมหุ้นแบบ Passive Active Fund เนี่ยเลือกยังไง รวมไปถึงกองทุนประหยัดภาษี ถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถเข้าไปทดลองอ่าน และก็สั่งซื้อได้จากเว็บไซต์ของ Ookbee และ meb Market นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะทำลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ